One Day Work Life EP 13 นี้เนี่ยจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศในการ workshop PK Live ของ Clay Crew Thailand ค่ะ บอกเลยว่าบรรยากาศสบายๆ เป็นกันเองมากๆ บรรยากาศในการ workshop จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศของการเวิร์กช็อปวันนี้เนี่ยได้หลายคอนเทนต์มากเลย ฝากทุกคนไปติดตามเนได้ช่อง TikTok เนย่านะจ๊ะ ครั้งหน้าจะไปทำงานที่ไหนรอเลย เดี๋ยวเจอแน่